แบบ
ชื่ออะไรคะ
อ๋อ ชื่อป้าทองหล่อค่ะ
อยู่อำเภออะไรจังหวัดอะไรคะ
อยู่บ้านสวนส้ม เอ่อ อำเภอสอยดาวค่ะ จังหวัดจันทบุรี
อ๋อ จังหวัดจันทบุรี ปีปีนี้พี่ทองหล่ออายุเท่าไหร่แล้วคะ
ค่ะ อายุห้าเจ็ดจะย่างเข้าห้าแปดแล้วค่ะ
เจ้าของร้านเฟอร์นิเจอร์ใหญ่ที่สุดในในอำเภอในสวนส้มเลยบ้านสวนส้มนะคะ
ค่ะ
ค่ะ จังหวัดจันทบุรี พี่ทองหล่อคะ
ค่ะ
ก่อนที่จะเริ่มรับประทานสินอาหารเสริมที่ชื่อว่า GH3 เนี่ย มีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างคะ
อ๋อ มีความเจ็บปวด เอ่อ เกี่ยวกับเส้นเอ็นนะคะ เพราะว่า ยกโต๊ะยกเตียงบ่อยแล้วเส้น แล้วก็มีปัญหาเส้นที่เท้าขอดแล้วก็ชา
อืม
กินยามาสารพัดก็ไม่เบาค่ะ
อ๋อ ไม่เบาขึ้น
ค่ะ
ปวดมานานประมาณกี่ปีแล้วคะ
โอ้ เจ็ดแปดปีแล้วค่ะ
เจ็ดแปดปี เพราะว่าสาเหตุมาจากการยกเฟอร์นิเจอร์โต๊ะเก้าอี้อะนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ นะคะ แล้วหลังจากที่ได้รับประทานอาหารเสริมที่ชื่อว่า GH3 เนี่ย เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ทานกล่องแรกก็ เอ๊ะ รู้สึกว่าดีขึ้นค่ะ แบบว่าดีขึ้นนิดหน่อย คือจะเป็นคนที่นอนไม่ค่อยหลับด้วยอะค่ะ
อื ม
แบบอยู่ก็สีก็อะไรเนี่ย แล้วก็รู้สึกว่าจะนอนหัวค่ำเลย แบบง่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ พอหลังจากทาน GH3 รู้สึกว่าอยากนอน อยากพักผ่อน
ค่ะค่ะ อยากนอนอยากพักผ่อนแล้ว ตัวเนื้อก็รู้สึกว่าจะเบาขึ้นค่ะ
อืม
มีความรู้สึกตัวเองว่า เอ๊ะ จะถูกแล้วละมั้ง กิน GH3 นี่ถูกแล้วละมั้ง
อื
ทำไมรู้สึกเบาๆตัวขึ้นนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ม ค่ะ แล้วปลายปลายเท้าล่ะคะที่ชา หลังจากทาน GH3 เป็นยังไงบ้างคะ
ก็จากที่แบบว่าเราเดินทับกดอะไรเงี้ยไม่มีความรู้สึก ก็จะรู้สึกดีขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ เข้ากล่องที่สองที่สามก็ดีมาเบาเหมือนจะจะจะหายเลยค่ะ
อืม แปลว่าก่อนหน้านี้คือรับประทานอาหารเสริมมาสารพัดเลย แต่ยังไม่ดีขึ้น
ค่ะ ไม่ดีค่ะ
แต่พอหลังจากรับประทาน GH3 เนี่ยดีขึ้นเลย
ค่ะ ดีขึ้นค่ะ
ทุกๆโรคที่เป็น
ค่ะ
นะคะ ตอนนี้พี่ทองหล่อทานมาแล้วกี่เดือนคะ
อ๋อ ทานไม่ได้ เอ่อ กี่เดือนนะ สาม สี่เดือนแล้วค่ะ
ประมาณสี่เดือนนะคะ
ค่ะเข้าสี่เดือนเลยค่ะ ค่ะ ก็กินมาสารพัดเลยค่ะ ยาอะไรดีก็กิน แต่ว่าก็มาถูก GH3 เนี่ยค่ะ
อืม
ดีจริงๆค่ะ เลยบอกตัวเองว่า กินแล้วถูกแล้วดีจริงๆ คงจะพอเกี่ยวขายกับพวกโต๊ะเตียงยกหนักด้วยอะค่ะ
ค่ะ
กินแล้วก็รู้สึกตัวเนื้อเบา มีความขยันขึ้นเยอะเลยแต่ก่อนปวดเมื่อยทำอะไรไม่ค่อยไหวค่ะ
อืม ค่ะ
จะนอนมากกว่านอนเอนหลัง หรือนั่งเงี้ยตั้งใจอยากจะทำแต่ก็ทำไม่ค่อยไหว
อืม
ค่ะ
นะคะ
มากินตัวนี้แล้วดีขึ้นเยอะ เกือบจะหายเลยค่ะ
อืมนะ
ยายน้อยนี่เหรอคะ
ค่ะ
อ๋อ ยายน้อยนี่ห้าสิบห้าสิบสามค่ะ
พี่น้อยอายุห้าสิบสามนะคะ
ค่ะ
อยู่จังหวัดสระแก้ว
ค่ะ อยู่จังหวัดสระแก้ว
พี่น้อยคะก่อนที่จะเริ่มทาน GH3 เนี่ย มีอาการมีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างคะ
คือว่าแต่ก่อนในหน้ายายน้อยเป็นฝ้าใช่ไหมคะ เป็นฝ้าแล้วเสร็จทีนี้ ตอนนี้มันไม่มันมันไม่มีฝ้าแล้ว มันเว้าภาษาลาวก็ได้เนาะ มันมันบ่มีฝ้าแล้ว
ได้ค่ะ
มันมันก็ดีขึ้นมาตั้งหลายนะ
ค่ะ
เออ ส่วนภายในของเฮามันก็ดีขึ้นมา แบบว่า
อืม
หน้าอกเฮาของเฮาก็เต่งตึงขึ้นมานะ มันก็ดีอยู่
อืม
นั่นล่ะไผกินไผกินไผก็สิถูกอยู่ดอก
และ
ยาตัวนี้นะ
พี่น้อยขาแล้วอย่างอาการฝ้าที่เป็นเนี่ยเป็นมานานกี่ปีแล้วคะ
เป็น เป็นมาโดนเติบแล้ว แล้วบัดทีนี้มาทานยาตัวนี้ มันก็เลยเซานะมันเลยหาย
อืม ค่ะ
นั่นแหละมันเลยจางไปเลยนะไผเห็นหน้ายายน้อยก็บอกว่าโอ้ยหน้ายายน้อยคือสวยเออคือคือใสขึ้นมาตั้งมาหลายนั่นนะยายน้อยเลยบอกว่ากินยาตัวนี้ละนั่นแหละ
นะคะ อ่ะ กินตัวไหนแนะนำหน่อยนะคะ
อืม เนี่ย
นะกิน
ยาตัวนี้แหละ
เป็นอาหารเสริม
เนี่ย เป็นอาหารเสริม
นะคะ ทานตัวนี้
เออทานตัวนี้คือว่า
ทานมากี่เดือนแล้วคะเจ๊น้อย
สองเดือนแล้วค่ะ ได้ผลเลยค่ะเนี่ย
สองเดือนนะคะ
เนี่ย ตัวนี้แหละ
แล้วฝ้าเริ่มจางตั้งแต่กี่วันแรกคะ
โอ้ยกินมาได้แค่สิบกว่ามื้อเนี่ยมันก็จางออกไปแล้วไม่เห็นฝ้าเลย อืมนั่นแหละ
อืม ประมาณสิบวันเท่านั้นเองนะคะ
นั่นแหละ
สุขภาพดีด้วย GH3 ได้แล้ววันนี้ทั่วประเทศที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า สอง ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ และ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า สอง หก หก หนึ่ง หนึ่ง ปกติกล่องละ สองพันหกร้อย บาท มี สามสิบ เม็ด ลดเหลือ หนึ่งพันหกร้อย บาท ซื้อ ห้า กล่องวันนี้เพียง เจ็ดพันห้าร้อย บาท ฟรี ค่าจัดส่งทั่วประเทศ สินค้าได้รับการรับรองจากอย.และฮาลาล
ได้ชมประสบการณ์ของผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ GH3 กันแล้วนะคะ ใครมีอาการเหมือนกับที่ได้ชม ใครมีปัญหาสุขภาพเหมือนกับท่านบ้าง วันนี้ตัดสินใจเถอะค่ะ ตัดสินใจที่จะโทรมาพูดคุยกับเรา หรือโทรมาสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ GH3 ปกติเราขายกันที่กล่องละ สองพันหกร้อย บาท แต่เราอยากให้ท่านผู้ชมได้ทดลองความมหัศจรรย์ของผลิตภัณฑ์ เราขายเพียงวันนี้นะคะ กล่องละ หนึ่งพันหกร้อย บาทเท่านั้น จำไว้ค่ะ GH3 คือกำไรของคุณ สวัสดีค่ะ
D Health Variety สุขภาพดีด้วยโกรทฮอร์โมน